เป็นข่าวเศร้าของวันนี้ค่ะ เมื่อวงการบันเทิงสูญเสียนักพากย์การ์ตูนมากฝีมือชื่อดัง อย่างคุณไกวัล วัฒนไกร ตำนานนักพากย์ของไทย เจ้าของผลงานดังในบทบาทที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆ อย่างโรโรโนอาโซโร จากเรื่อง วันพีช ผู้เฒ่าเต่า และเบจิต้าจากดราก้อนบอลค่ะ
โอรสแห่งข้าเอ๋ย พลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเจ้านั้นช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
ในเพจน้าต๋อยเซมเบ้แฟนเพจก็ได้แจ้งข่าวร้ายหลังต้องสูญเสียคุณไกวัล วัฒนไกร พร้อมเผยว่าเสียดายที่ปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้น ทั้งๆที่เรายังต้องพากย์การ์ตูนด้วยกันอีกหลายเรื่องแท้ๆ แล้วต่อไปใครจะคอยรับมุก โงกุนที่ขาดเบจิต้าไปจะเป็นยังไง พร้อมเผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกันมากกว่า สี่สิบ ปี ว่าน้าต๋อยขออนุญาตไม่พูดถึงอาการป่วยของแกในรายละเอียดนะครับแต่อยากจะพูดถึงในความรักการ์ตูนและรักงานพากย์ของแกมากกว่า ผมกับน้าไกเราพากย์การ์ตูนด้วยกันมามากกว่า สี่สิบ ปี นับเป็นร้อยๆเรื่อง โยนมุกอะไรไปแกรับได้หมด ช่วงพีคๆ นี่เราพากย์ด้วย นี่เราพากย์ด้วยกันเกือบทุกวัน แทบไม่มีวันหยุด เอาเป็นว่าเจอแกมากกว่าครอบครัวตัวเองซะด้วยซ้ำ เราจึงเป็นเพื่อนกันทั้งในการ์ตูนและในชีวิตจริง หลายๆท่านอาจจะทราบว่าแกมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังมานานแล้วแต่แกก็ไม่เคยมีความคิดที่จะวางไมค์ยังคงอยากอยู่กับการ์ตูนในทุกวัน ยิ่งช่วงหลังๆ แกได้มีโอกาสไปออกงานอีเวนต์การ์ตูนต่างๆ แกมีความสุขมากนะครับ ดีใจที่ยังมีคนคิดถึงแก ดีใจที่มีคนชื่นชมผลงานของแกมากขนาดนี้ ผมกับน้าไก่ได้มาเจอกันอีกครั้งในไลฟ์สดเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก เนื้อหาในไลฟ์กลับกลายเป็นว่าเพื่อนเก่าสองคนได้มานั่งรื้อฟื้นความหลังกันซะอย่างนั้นพวกเราสองคนต่างลืมบทที่จะต้องพูดไปเกือบหมด แต่มันก็ไม่เป็นอะไร แต่มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากจริงๆ ตอนนั้นแกยังบอกเลยว่าอยากจะมาออกงานร่วมกันอีก สนุกดี ไม่ได้หัวเราะแบบนี้มานานแล้ว น้าไกวัลมักจะพูดอย่างถ่อมตนเสมอว่า แกเป็นแค่นักพากย์การ์ตูนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้โด่งดังอะไร คงไม่มีใครจำแกได้หรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครคิดแบบนั้นนะ แกคือนักพากย์ที่มากไปด้วยความสามารถและเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำเนียงสุพรรณต้นตำรับของแก มันยากที่จะมีใครเหมือนจริงๆ สำหรับพวกเราแล้ว แกถือว่าเป็นสุดยอด ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ถ้านับจริงๆแล้วน้าไกแกพากย์การ์ตูนมามากกว่าผมอีกนะครับ ผมยังมีช่วงหยุดบ้าง แต่แกไม่เคยหยุดเลย การพากย์และการ์ตูนเปรียบเสมือนลมหายใจของแกจริงๆน้าต๋อยและครอบครัวการ์ตูนทุกคนขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณไกวัล วัฒนไกร ตำนานนักพากย์ของไทย และขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวอย่างสุดซึ้ง ขอให้ดวงวิญญาณของน้าไก่ไปสู่สุคติครับ จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ซึ่งคุณไกวัล วัฒนไกรนะคะ ชื่อเล่นคือคุณไกค่ะ เป็นนักแสดงและนักพากย์ที่มีชื่อเสียงจากการพากย์ภาพยนตร์การ์ตูนที่ประสบการณ์สูงคนหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งเป็นเจ้าของเสียงพากย์พระเอกประจำทีมพากย์โดยมีผลงานสร้างชื่อที่เป็นแฟนต่างจนต้องจดจำได้ค่ะ อาทิเช่น สแลมดัง รับบทเป็นซากุระงิ ฮานามิจิ เซนเซย่า รับบทเป็นฟีนิกซ์ อิกิ ไลบราโดโก ไอไอโอลอส ซิตี้ฮันเตอร์ รับบทเป็นซาเอบะเรียว ดราก้อนบอลแซด รับบทเป็นเบจิต้า ผู้เฒ่าเต่า เซล ผู้บรรยายและสร้างงานชื่องานและงานสร้างชื่ออีกมากมายค่ะ โดยทางครอบครัวได้แจ้งกำหนดการพิธีทางศาสนาจะจัดขึ้นที่วัดวิมลโภคาราม ศาลาหนึ่ง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันนี้ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีรดน้ำศพและเวลา พิธีสวดอภิธรรมศพในเวลา ยี่สิบนาฬิกาจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ